Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ มาพบกับคุณครูโอแล้วกับตอนที่ สาม เนาะในเรื่องของ At school เนาะเรื่องอาเป็นบทที่ สอง เนาะตอนนี้เป็นตอนที่ สาม ละ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เวลาเราจะบอกว่า ฉันชอบวิชา อย่างเช่น ฉันชอบวิชาคณิตศาสตร์ ฉันชอบวิชาศิลปะ ฉันชอบวิชาดนตรี ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรเนาะ แต่ก่อนอื่นเนาะคุณครูจะมาทบทวนภาษาอังกฤษให้เนาะคำศัพท์ต่างๆเนี่ยเป็นเพลงลืมกันไปหรือยังเอ่ย แล้วคุณครูมีเกมให้เล่นด้วยนะวันนี้เนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อ่าเพลงนี้เนาะชื่อว่าเพลง I U We They เนาะอ่าก็คือฉันเธอพวกเราพวกเขาเนาะเดี๋ยวลองร้องตามคุณครูก่อนเนาะ I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it คือมัน it คือมันเดี๋ยวร้องลองร้องตามอีกรอบเนาะ I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it คือมัน it คือมัน R I ในที่นี้ก็แปลว่าฉันเองเนาะ ตรงนี้คำว่า I เนาะคือตัว I ตัวเดียวเนี่ย แปลว่าฉันในภาษาไทยนั่นเองเนาะ ทีนี้วันนี้เนาะเราจะมาเรียนว่าฉันชอบวิชานั้นวิชานี้เนาะ อ่า เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเรียนมาเรียนอย่างอื่นเนาะว่า you แปลว่าเธอเนาะ we พวกเรา they พวกเขาเนาะ จะพูดว่าอย่างไรเนาะ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนาะคำศัพท์ด้วยการท่องกลอนกันก่อนเนาะ อ่าชื่อกลอนนี้เนาะชื่อว่ากลอน my subject เนาะหรือว่าวิชาของฉันเนาะ my แปลว่าของฉันเนาะ subject แปลว่าวิชาลองลองท่องตามเนาะ subject คือวิชาพละศึกษาเรียก P E Math คิดให้ดีวิชานี้คือคณิต With เรียก science วาดรูปแฟน art ศิลปะ English อังกฤษนะ แล้วไทยล่ะ T H A I Music คือดนตรี สนุกดีคอมพิวเตอร์เนาะอ่าก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์เนาะด้วยเกมที่ทางครูจะเล่นแล้วก็ครูจะส่งไปให้พวกหนูๆเล่นด้วยเนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยอ่าเกมนี้เนาะเป็นเกม Word War เนาะชื่อว่าเกม subject ก็คือวิชานี่เองเนาะทีนี้ก็หนูก็ใส่ชื่อของหนูเนาะแล้วก็ใส่ชั้นของหนูเนาะป สามทับอะไรเนาะแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ start ปุ๊บ อ่ามันก็จะเข้าไปสู่เกมเนาะอ่าบางทีเกมจะช้าจะเร็วเนาะ ขึ้นอยู่กับอ่าของหนูเนาะ เอาสมุดเอาหนังสือมาดูได้เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปภาพเนาะมาดูรูปภาพต่างๆ มีวิชาอะไรบ้าง มีวิชาศิลปะ อันนี้เป็นวิชาอะไรเอ่ย เป็น คณิต เป็นคอมพิวเตอร์ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย พละ ดนตรี แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์เนาะว่าแต่เอ๊ะ เกมนี้เล่นยังไงเอ่ยเนาะเรามาดูคำศัพท์เนาะ M A T H S เนาะตัวนี้อ่านว่า maths maths เนาะแปลว่าวิชาอะไรเอ่ยเนาะ อ่ายังไม่บอกนะลองลองเปิดดูสมุดสิ อ่าข้างขวามือ T H A I แล้วไทยล่ะเนาะ T H A I ใช่ไหม วาดรูปแฟน art ศิลปะ อ่ะ art ศิลปะเนาะ A R T art M U S I C music ดนตรีเนาะสะกดตามด้วย พละเรียก P E อ่ะ สนุกดี computer เนาะ C O M P U T E R เนาะ C O M P U T E R E N G L I S H E N G L I S H English นะ อ่าก็คือวิชาอังกฤษเนาะต่อไป วิทย์เรียก science เนาะ S C I E N C E อ่าเราลองดูที่จะถูกเปล่า อ่ารูปเลขเป็นศิลปะอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าอยู่ตรงนี้ก็จับมาวางอ่าเสร็จแล้ววิชาอะไรเนี่ยคณิตศาสตร์ อ่ะทีนี้อันนี้เป็นวิชาคอมพิวเตอร์เนาะ อันนี้วิชาภาษาอังกฤษ English Thai P E Music ดนตรี Science อ๋ออ่ะทีนี้ เราจะมาตรวจคำตอบกันเนาะว่าถูกหรือเปล่า อ่าถูกต้องหมดเลยเนาะยิ่งเราลากมาใส่เร็วยิ่งเราตอบเร็วเนาะเราก็จะ รู้เนาะได้คะแนนเยอะกว่าคนอื่นเนาะเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะว่า ใครนำเอ่ยนะคุณครูโอนำอยู่เนาะ อ่าถ้าเราอยากจะดูคำตอบแล้วก็มาตรงนี้อยากจะเล่นอีกครั้งอยากมาแก้ตัวก็กดตรงนี้เนาะ อ่า อ่าทีนี้มาถึงบทเรียนของเราถ้าเราจะอยากบอกว่าฉันชอบวิชาคณิตศาสตร์เราก็บอกว่า I like math เนาะ I like math นะอย่างเด็กคนนี้ชอบวิชาคณิตศาสตร์เนาะ I คือฉันเนาะคำว่า like L I K E like แปลว่าชอบเหมือนเรากดไลค์ใครในเฟซเนาะก็แปลว่าเราชอบเนาะอ่ะกดชอบเนาะ I like math ฉันชอบคณิตศาสตร์ อ่ะต่อไปวิชาศิลปะเนาะ I like art. I like art. ฉันชอบศิลปะ อ่า อีกครั้งสะกดคำว่าชอบเนาะ L I K E like อ่า เวลาเขียนเขียนอย่างนี้เนาะ อ่า เวลาเขียนเขียนอย่างนี้เนาะ อ่า ต่อไปชอบวิชาอะไรเอ่ย ไปดูซิ ถ้าเราจะบอกว่าเราชอบวิชาดนตรีเราก็บอกว่า I like music. I like music. ฉันชอบวิชาดนตรี I like English เนาะ I like English. ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษ I like Thai. I like Thai. ฉันชอบวิชาภาษาไทยเนาะ I like P E. I like P E. ฉันชอบพละศึกษา I like science. I like science. ฉันชอบวิทยาศาสตร์เนาะ อ่า ก็น่าจะ ก็จบไปแล้วเนาะกับวันนี้เนาะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าอะไรเนาะ ชอบอะไรเราก็บอกแค่ว่า I ก็คือฉันเนาะ like ก็คือตามด้วยคำว่าชอบเนาะ ตามด้วยวิชาเนาะ อ่า วิชาที่เราชอบเนาะ ว่าแต่เอ๊ะปสามแต่ละคนชอบวิชาอะไรบ้างเอ่ยเนาะ หวังว่าจะชอบ หวังว่าหนูๆจะชอบ I like English เนาะ หวังว่าจะชอบวิชาภาษาอังกฤษให้มาเยอะๆนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแค่นี้ครับ บ๊ายบาย see you เนาะ Have a nice day ขอให้มีวันดีๆ ไว้เจอกันนะครับ